สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นนะคะ แม่บุญถิ่นก็จะพามาดู รถใครเอ่ยนี่ค่ะ มาจาก กรุงเทพมหานครนะคะ มาจากกรุงเทพมหานครนะคะ ก็แม่บุญถิ่นก็จะพามาดูท้องฟ้านะคะ ที่หน้าเจ้าแม่โสระพีโสระดาของเรานี่นะคะ นี่ค่ะรถมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ แม่บุญถิ่นก็จะพามาดูนะคะ ท้องฟ้าวันนี้นะคะ แจ่มใสมากเลยนะคะนี่ค่ะ
ก็เดินไปก่อน เอาเหรอ
ค่ะ
เรารีบไปทำงาน
นี่นะคะมาจากธกสนะคะป้ายทะเบียนนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะนี่ค่ะ ค่ะรถก็ผ่านไปผ่านมาอยู่นะคะ ค่ะตอนนี้ก็ ไปแล้วนะคะรถค่ะ ค่ะมาจากธกสนะคะมีลงมาดูองค์ปู่ของเราสองท่านเองนะคะ ก็เดินไปที่รถแล้วก็ไปแล้วค่ะ ค่ะบรรยากาศนะคะนี่ค่ะ ลมกำลังมานะคะ ลมกำลังมาฝนกำลังตั้งเขานะคะ ค่ะ คงจะตกอีกนะคะ วันนี้ก็คงจะตกอีก เพราะว่ามืดมาแล้วนะคะ มืดมาแล้วกำลังมานะคะ ค่ะ ฝนก็กำลังจะมาอีกนะคะ เพราะว่าเมฆหมอกดำแล้วนะคะ นี่ค่ะ ท้องฟ้า ท้องฟ้ากำลังจะมืดดำมาแล้วนะคะ คงจะตกอีกแน่ๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ค่ะมีก้อนเมฆหลายๆนะคะ มารวมตัวกันแล้วนะคะตอนนี้ เมฆกำลัง ค่ะ เมื่อคืนฝนก็ตกทั้งคืนนะคะ ฝนก็ตกทั้งคืน เมฆหมอกก็เป็นอย่างนี้นะคะกำลังตั้งเขามานะคะฝน วันนี้ก็คงตกอีกแน่ๆเลยนะคะ ค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะหนักหรือว่าจะ เมื่อคืนนี้หนักมากเลยนะคะ น้ำเต็มท้องไร่ท้องนาเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็ลมก็กำลังเย็นเลยนะคะ บ่ายแล้วนะคะ ตอนนี้บ่ายแล้วนะคะ นี่ค่ะที่นานะคะ น้ำเต็ม ไปหมดเลยนะคะ นี่น้ำห้วยปุ่งของเรานะคะ เมื่อคืนนี้ เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ มากกว่าแต่ก่อนนะคะ ท้องไร่ท้องนาก็เต็ม ค่ะ ท้องฟ้านะคะนี่ค่ะกำลังสวยงามมากเลย เมฆหมอกครึ้มเลยนะคะภูเขาเห็น มองเห็นอยู่นะคะตอนนี้เพราะว่าฝนยังไม่ตกนะคะ กำลังตั้งเขานะคะ ค่ะตะกี้นี้ก็มีฟ้าร้องค่ะ แต่ก็ กำลังจางๆไม่รู้ว่าจะตั้งเขามาอีกเมื่อไหร่นะคะกำลัง มีเมฆหมอกกำลังมานะคะ น้ำนะคะเมื่อคืนนะคะน้ำขึ้นไปแต่ว่าตอนนี้ก็ลดแล้วนะคะ เต็มฝั่งแล้วก็ลดแล้วนะคะนี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ดีมากๆเลยตอนบ่ายนะคะบ่ายแล้วตอนนี้ก็กำลังบ่าย ค่ะบรรยากาศหน้าบ้านลุงนะคะเพราะว่า วันนี้ลุงไปกรุงเทพก็เลยเงียบเหงาแบบนี้นะคะไม่มีคนมานะคะ คนรถ วันนี้ไม่มี นักข่าวเหมือนเมื่อวานเมื่อก่อนนะคะเพราะว่าลุงไม่อยู่ก็นักข่าวก็เลยไม่มาค่ะ ตอนนี้ก็มีแต่เรายูทูบเบอร์นะคะ บรรยากาศก็เลยเงียบเหงาค่ะไม่คึกคืนเหมือนแต่ก่อน เพราะว่าไม่มี นักข่าวไม่มาเพราะว่าไม่รู้จะมาทำอะไรเพราะว่าลุงไม่อยู่นะคะ ลุงไม่อยู่ก็ไม่มีใครมาค่ะตลาดน้อยของเราก็เงียบเหงานะคะไม่มี มีแต่แม่ค้าไม่มีลูกค้ามาซื้อเลยค่ะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เงียบเหงากว่าเมื่อวานเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าไม่มีรถผ่านไปผ่านมา มีแต่เหล่ายูทูบเบอร์ของเราที่คอยเฝ้าหน้าบ้านลุงอยู่นะคะ ก็มีหลายคนอยู่นะคะที่อยู่ที่นี่ก็มีหลายคน แต่ก็ นั่งรอที่หน้าบ้านลุงนะคะ อยู่ที่ตลาดน้อยก็มี เฝ้าหน้าบ้านลุงก็มีนะคะไม่ ได้ไปไหนนะคะเพราะว่า ต้อง อยู่ดูแลสังเกตการว่าใครไปใครมานะคะก็ต้องอยู่ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ ไม่เหมือนเมื่อวานนะคะเมื่อวานคนเยอะแต่วันนี้ นักข่าวก็ไม่มีเงียบเลยค่ะวันนี้เงียบกริบเลย ยูทูบเบอร์ก็ คงจะนอนนะคะพักผ่อนเพราะว่า คนไม่เยอะค่ะไม่มีอะไรน่าดูก็เลย นอนพักผ่อนกันก่อนนะคะ ค่ะฝนก็จางแล้วนะคะเพราะว่าตอน เมื่อกี้มีเมฆ มากเลยแต่ตอนนี้จางแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ช่องแม่บุญถินกกอกนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่บุญถินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ